ยายามให้ฉีดออกบริเวณด้านข้าง จุกสำหรับล้างจมูกตัวนี้ช่วยในการล้างจมูกอย่างไร ในการล้างจมูกเนี่ยถ้าเราใช้น้ำเกลือสำหรับการล้างจมูกจะมีการใช้ตัว syringe นะครับ ทีนี้เนี่ยลองจินตนาการตามนะครับ ถ้าเราใช้ syringe ดูดน้ำเกลือขึ้นมาแล้วฉีดน้ำเกลือเข้าไปในบริเวณของโพรงจมูกของน้องทันที น้ำเกลือที่ออกมาจาก syringe เนี่ยมันจะเป็นสายที่พุ่งออกมาเลย ทีนี้เนี่ยพอไปกระทบเนี่ยอาจจะทำให้น้องมีอาการสำลักได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวจุกในการสวมนะครับ จุกตัวนี้จะมาสวมบริเวณปลายของ syringe เวลาเราบีบตัวน้ำเกลือออกมาเนี่ยน้ำเกลือที่ออกมาจะเป็นละอองฝอยเข้าไปในบริเวณของโพรงจมูกทำให้น้องรู้สึกสบายตัวมากขึ้น แล้วก็ไม่รู้สึกเหมือนมีแบบน้ำอะไรพุ่งเข้ามากระแทก ถามว่าล้างจมูกนี้ล้างได้บ่อยเท่าไหร่ ล้างได้บ่อยเท่าไหร่ก็ได้ตามต้องการได้อย่างปลอดภัย เวลามีการฉีดล้างจมูกเนี่ยนะครับ ขออนุญาตแนะนำนะครับ แนะนำพยายามให้ฉีดออกบริเวณด้านข้างนะครับ ออกด้านข้างนะครับ ออกด้านข้างนะครับ ถ้าหันปลาย syringe เข้าไปด้านในแบบนี้ครับ จะทำให้น้ำเนี่ยเข้าไปในรูจมูก ซึ่งอาจจะเกิดการสำลักได้เท่านั้นเองนะครับ แต่ถามว่าถ้าสำลักแล้วเข้าไปภายในจมูกเนี่ยเป็นอะไรไหมคำตอบคือไม่เป็นไรนะ อย่างไรถ้าสงสัยคอมเมนต์นะครับ ขอขอบคุณครับ ฝากเภสัชบิวด้วยนะครับ